บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ห้าความลับที่ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้สัญญาณบางอย่างที่อัลลอฮ์ได้ให้ ในความลับเหล่านี้ได้ซึ่งใครได้รู้สัญญาณเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวในตอนท้ายของซูเราะห์ลุกมานว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะห์ แท้จริงนะที่อัลลอฮ์นั้นมี ความรู้แห่งยามอวสานของโลกนี้อิลมุสซาอะห์หนึ่งก็คือไม่มีใครรู้ว่าวันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อันที่สองวะยูนัซซิลุลฆอยซและพระองค์คือผู้ประทานน้ำฝนหมายถึงว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ประทานน้ำฝนและไม่มีใครจะล่วงรู้ได้ว่าน้ำฝนจะถูกประทานลงประทานลงมาที่ใดในแต่ละปีในที่นั้นๆเนี่ยจะตกมากน้อยเพียงใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นวะยะอะละมุมาฟิลอัรฮามและอัลลอฮ์ยังรู้ประการที่สามคือสิ่งที่หรือทารกที่อยู่ในครรภ์ว่าเขาเนี่ยจะมีความสุขมีความทุกข์อย่างไรจะมีริสกีอย่างไรจะเกิดมาแล้วสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะฮะอันนี้อัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ที่รอบรู้จะเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิง ประการที่สี่ก็คือ วะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุวะดาไม่มีชีวิตใดล่วงรู้ว่าริสกีของวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะได้รับเป็นอย่างไรจะได้มากจะได้น้อยจะได้มาจากช่องทางไหนและข้อที่ห้าที่ไม่มีใครรู้ก็คือวะมาตัดรีนัฟซุนบิอัยอัรฎินตะมูตไม่มีใครรู้ว่า ชีวิตของเขาเนี่ยจะเสียที่ใดเมื่อไหร่นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งนี่คือห้าความลับที่เป็นความรู้เฉพาะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเราไปดูแล้วเนี่ยตัวบทจากอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าเราไม่รู้ห้าประการนี้นะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัญญาณบางอย่าง ที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้อย่างเช่น อิลมุสซา เวลาหรือว่าความรู้แห่งยามอวสานของโลกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันสิ้นโลกเนี่ย ไม่มีใครรู้แต่อัลลอฮ์ได้ให้อามารอติฮา ให้สัญญาณวันสิ้นโลกเนี่ย ได้ปรากฏขึ้น ครั้งแล้วครั้งเล่าหลายๆสัญญาณโดยเฉพาะที่ตัวบทจากอัลกุรอานหรือตัวบทจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ บอกถึงสัญญาณของวันสิ้นโลกดังนั้นคนที่ศึกษาสัญญาณของวันสิ้นโลกคือห้าสิ่งนี้ไม่มีใครรู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่ว่าอัลลอฮ์ให้เรื่องแรกเนี่ยสัญญาณของวันสิ้นโลกเราไปศึกษาไปเรียนรู้จะทำให้เราเป็นคนตื่นรู้และก็รู้ว่าโลกนี้มันอยู่ในระยะไหนแล้วมันใกล้ที่จะเกิดวันสิ้นโลกแล้วหรือยังดังนั้นความรู้ประเภทเหล่านี้เนี่ยควรที่จะศึกษาดังนั้นในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายท่านจึงเอาใจใส่และให้ซอฮาบะห์เนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ถึงอามารอตหรือว่าอาลามาตุสซาสัญญาณของวันสิ้นโลกเราควรที่จะศึกษาเรียนรู้ประการที่สอง วะยุนัซซิลุลฆอย ความรู้เกี่ยวกับฝนฟ้าต่างๆไม่มีใครรู้ว่าฝนจะตกอย่างไรมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเราสามารถจะเรียนรู้สัญญาณต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มานะว่าเรื่องของโลกร้อนภาวะโลกร้อนประเทศ นี้ปีนี้จะฝนตกมากหรือน้อยเนี่ยไม่มีใครรู้แบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถจะเรียนรู้ศาสตร์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยเฉพาะมนุษย์ดังนั้นในเรื่องน้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรที่จะเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องของฝนฟ้าต่างๆก็เป็นความรู้ที่มนุษย์สามารถจะเรียนรู้ได้แต่ จะรอบรู้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามก็คือ ชีวิตในในครรภ์มารดา นะที่เราวะยุนัซซิลุวะยะอะลัมุมาฟิลอัรฮามอัลลอฮ์รู้ว่าชีวิตของเด็กในครรภ์มารดาเนี่ยเป็นอย่างไร ศาสตร์การแพทย์สมัยปัจจุบันนี้เนี่ยเขาอาจจะพอจะรู้ว่าเพศเป็นเพศชายเป็นเพศหญิงพอจะอัลตราซาวด์ได้ว่าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะหรือพอที่จะบางคนอาจจะมีลูกยากก็สามารถที่จะไปทำอะไรนะครับปฏิสนธินอกครรภ์มารดาเนี่ยก็สามารถทำได้เหล่านี้จริงๆมันเป็นความรู้ทั้งหมดเป็นความรู้ของอัลลอฮ์แต่เราเปิดเผยให้มนุษย์ได้รู้บางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ทั้งหมดนะเพื่อเราจะได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ที่สำคัญที่ใครก็ตามที่ไปล่วงรู้ความลับต่างๆเหล่านี้บางส่วนเนี่ยนะก็จะเป็นความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์เป็นความรู้ที่สำคัญนั้นทางการแพทย์เขาเรียกว่าคัพภวิทยาหรือศาสตร์เอมบริโอเนี่ยใครเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นต่อคนอื่นๆเนี่ยอย่างแน่นอน และประการที่สี่ก็คือว่าวะมาตัดรีนัฟซุมมาตาตักซิบัวเรื่องของริสกีปัจจัยยังชีพที่แสวงหาได้ในวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครสามารถการันตีได้ นะครับว่าเศรษฐกิจในอนาคตจะเป็นอย่างไรจะขึ้นจะลงแต่ว่าการนั้นมันก็จะมีสัญญาณหรือความรู้องค์ประกอบต่างๆที่เราสามารถจะจะพอเข้าใจได้พอทำนายได้ว่าลักษณะนี้การตลาดทำแบบนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มนุษย์เนี่ยได้เรียนรู้ในหลักการจากอัลกุรอานเนี่ยก็เยอะแยะมากมายที่ผมกำลังทำหนังสือชื่อว่ารวยด้วยซะกาตก็รวบรวมหลักการจากอัลกุรอานจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึงจากประสบการณ์ต่างๆของคนในอดีตและในปัจจุบันจากตัวอย่างที่ผมได้สัมผัสเนี่ยก็เอามาทำเป็นหนังสือเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเป็นศาสตร์ที่เราสามารถจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างศาสตร์แห่งริสกีศาสตร์แห่งการเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพ นะฮะชื่อหนังสือคือรวยด้วยซะกาตนะฮะก็กำลังทำเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ใครที่ สั่งจองไว้แล้วเนี่ยก็สิ้นเดือน พฤศจิกายนหนังสือก็น่าจะออกนะฮะดังนั้นในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าเออนี่ช่องทางริสกีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้กับเราเนี่ยเป็นอย่างไรและประการที่ห้าสุดท้ายก็คือวะมาตัดรีนัฟซุนบิอัยอารดินตะมูตไม่รู้ว่าชีวิตของคนคนหนึ่งจะเสียชีวิตเมื่อไหร่แผ่นดินไหนจะเสียชีวิตเมื่อไหร่แต่กระนั้นเราก็สามารถจะรู้ว่าเออกินอาหารแบบนี้จะเป็นประโยชน์อย่าอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอการดูแลสุขภาพร่างกายแบบนั้นแบบนี้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อะไรฮะ ความรู้เกี่ยวกับทางการแพทย์หรือการระวังตัวการป้องกันความเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้แม้ว่าไม่มีใครการันตีหรือจะรู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนหนึ่งจะเสียชีวิตเมื่อไหร่แต่เราสามารถรักษาสุขภาพได้เรื่องของประชากรศาสตร์ต่างๆที่เราศึกษาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความรู้ของอัลลอฮ์นะแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดเผยบางส่วนให้เราได้เรียนรู้ห้าประการเนี่ยเราลองไปศึกษาดูว่าอะไรคือสัญญาณที่อัลลอฮ์ได้ให้เราสามารถจะรู้บางส่วนของความรู้เหล่านี้ได้ซึ่งใครรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบอย่างแน่นอนครับและนี่คือห้าประการที่เป็นความลับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้ทั้งหมดทุกประการแต่พระองค์ได้เปิดเผยบางอย่างให้เราสามารถจะเรียนรู้ได้ใครเรียนรู้ก็จะได้เปรียบอย่างแน่นอนครับใครชอบคลิปนี้พี่น้องโปรดแชร์ออกไปแล้วก็พิมพ์มาว่าอยากฟังเพิ่มเติมได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์